สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราไปเที่ยวมาหลายที่รู้สึกหิวกันหรือยังคะ ถ้าหิวแล้วเราไปที่ร้านเชฟชุมชนกันเลยค่ะ
ร้านเชฟชุมชน บาย ท่องเที่ยวชุมชนบ้านเดื่อ ตั้งอยู่ริมน้ำโขงบริเวณใกล้วัดอุทุมพร เกิดขึ้นจากการที่ชุมชนได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการเชฟชุมชน เพื่อท่องเที่ยวไทยอย่างยั่งยืน Local Chef Thailand เป็นจุดไฮไลท์ห้ามพลาดสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนบ้านเดื่อ ต้องมาลิ้มลองสำรับชุมชน อาหารพื้นถิ่นอัตลักษณ์วิถีลุ่มน้ำโขง ที่หาทานได้เฉพาะที่บ้านเดื่อ โดยนำวัตถุดิบหลักคือ ปลานิลกระชังแม่น้ำโขง หรือปลานิล GI มะเดื่อ และผักปลอดสารพิษที่ปลูกริมโขง มารังสรรค์เป็นเมนูอาหารที่ขึ้นชื่อได้แก่ ปลาจุ่มบ้านเดื่อครม.เมี่ยงมะเดื่อปลานิลทอดมหามงคล ตำมะเดื่อหลวงพระบาง ห่อหมกมะเดื่อ น้ำพริกแจ่วมะเดื่อ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ และเครื่องดื่มน้ำมะเดื่อจากฮิมของคาเฟ่ นอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ลิ้มลองอาหารถิ่นเลิศรส ยังจะได้สัมผัสบรรยากาศของร้าน ที่ตกแต่งในสไตล์วิถีไทยบ้านเดื่อ นั่งกินข้าวแบบพาแลง เพลิดเพลินไปกับวิวทิวทัศน์ริมฝั่งโขงอันแสนงดงาม โดยร้านอาหารเปิดให้บริการเป็นประจำทุกวันยกเว้นวันจันทร์ นักท่องเที่ยวสามารถ walk in ได้ตลอดค่ะ นอกจากนี้บริเวณร้านเชฟชุมชน เรายังสามารถทำกิจกรรมเวิร์กช็อปสัมผัสวิถีแบบไทยบ้านเดื่อได้แก่ Cooking Class กับเชฟชุมชน เมนูข้าวโหลงมะเดื่อมหามงคล หรือห่อหมกปลานิลมะเดื่อ กิจกรรมทำสบู่มะเดื่อ กิจกรรมมัดย้อมผ้าสีมะเดื่อ และกิจกรรมประดิษฐ์ประดอยพวงกุญแจหรือหมอนน้องเดื่อเด้อ เวิร์กช็อปกิจกรรมท่องเที่ยววิถีชุมชนเสร็จแล้ว เราสามารถมานั่งเล่นเดินเล่น พักผ่อนชิลๆ ถ่ายรูปเช็คอินแบบฟินๆ กับวิวทิวทัศน์ริมแม่น้ำโขง ชมวิถีเกษตรแปลงปลูกผักริมโขง วิถีประมงพื้นบ้าน แพกระชังปลา สำหรับนักท่องเที่ยวสายลุยที่ชอบความตื่นเต้นท้าทาย ต้องห้ามพลาดกับกิจกรรมกีฬาพายซับบอร์ด กลางลำน้ำโขง ชมวิวสองฟากฝั่ง สัมผัสกับบรรยากาศยามเย็น ชมพระอาทิตย์ตกสามดวงสองประเทศ ก่อนกลับอย่าลืมมาแวะช็อปผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนของดีบ้านเดื่อกลับไปเป็นของฝากของที่ระลึก ได้แก่ ผ้าย้อมสีมะเดื่อ ผ้ามัดหมี่ลายพญานาค ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะเดื่อ แชมพูมะเดื่อ สบู่มะเดื่อ ชามะเดื่อ น้ำพริกมะเดื่อ และผลิตภัณฑ์จากปลานิล GI ปลานิลแดดเดียว ปลาร้าปลานิล ปลานิลรมควันมะเดื่อ
ชุมชนของพวกเรายังรอคอยให้ทุกท่านมาเที่ยวอยู่นะคะ รับรองเลยว่า
เที่ยวบ้านเดื่อบ่มีเบื่อเด้อจ้าบ๊ายบาย
เที่ยวบ้านเดื่อบ่มีเบื่อเด้อจ้า บ๊ายบาย